โคตรหิวคิวครับทุกวันนี้ ต้องไปเดินไม่ตามทันมันไม่ทันสักทีวะ จะตึกตูดมันเลยเนี่ยเฮ้ยนี่เผาเลย อุ้ยครับซอมบี้ย่างตุก เรียบร้อยร่วง ร่วงเคสไว้ โอ้ถ้าผมเป็นแล้วผมบอกผมโหดมากจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะเป็นผีแล้วครับมันมันโหดมาก มันโหดจริงๆนะเพื่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับน้ำพุร้อนนะครับร้อนขนาดไหนนะครับ <laughs> ร้อนเป็นลาวาเลยสัปดาห์นี้เรามารีวิว map ที่มีชื่อว่า Gunfight ชวับ map นี้นะครับเขาก็จะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตเอาชีวิตรอดจากอะไรซอมบี้ไงเหลืออีกสิบวินะครับจะสุ่มคนที่จะเป็นซอมบี้ซึ่งอาจจะเป็นผมก็ได้นะฮะแต่ผมว่าเป็นไอ้คนนี้นะชัวร์เลยการันตี <laughs> เอาปืนจ่ออย่างนี้ไม่ไว้ใจกันเหรอตอนนี้มีซอมบี้ที่เป็นอยู่ก็คือสี่ตัวครับอุ้ยหลังเนี่ย ตอนเวลแรกๆผมก็แนะนำนะครับยิงไปเลยเพื่อนหลังมาเราเข้ามาเยอะเกินไปแล้วผมสู้ไม่ไหวผมต้องเดินหนีครับ ไม่ไหวแล้ว มาเยอะจังวะเดี๋ยวผมต้องให้เพื่อนช่วยครับคือถ้าเราฆ่าซอมบี้ได้หนึ่งตัว damage เราจะเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ดูจากหลอดแล้ว เราน่าจะเพิ่มได้ประมาณอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ damage เพิ่มสองร้อยเปอร์เซ็นต์ตอน kill ซอมบี้ถึงสิบตัวซอมบี้เลือดเยอะครับผมก็เลยเน้นไปทางเล่นซอมบี้มากกว่าเราไปหาคนที่มันมีชีวิตรอดเหลือสามคนสุดท้ายมันอยู่ไหนวะนี่ไง กระโดดลงมาแล้วอ๋อนี่มันเพื่อนเรา <laughs> เอาคนอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันขึ้นยังไงโอ้โห ครับยากเลยเอ้ายากแค่ไหนเราทำได้ มันคิดว่าเราฮัลโหลหลังเพื่อนมาข้างหลัง เหลือคนนึงหมดแล้วครับจะเล่นทั้งหมดเอ่อห้าราวนะไอไอโหมดนี้ตอนนี้มีคนทั้งหมดสิบสี่คนจะมีคนอ่าสุ่มเป็นคนหนึ่งเป็นเอ่อ human hero ก็คือยอดมนุษย์ครับข้อดีคือได้ปืนพิเศษและกระสุนเยอะแล้วแต่ว่าข้อเสียคือ <laughs> เนื้อหอม เพราะมันจะเห็นอยู่ใน map เลยเนี่ยเห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นน่ะอันนั้นแหละมันได้ปืนพิเศษโอเคเดี๋ยวเราจะต้องหาที่จุ๊บปุ๊บเราหาซอมบี้กัน นี่ครับซอมบี้หัวเชื้อครับจะมี เห็นไหมเส้นเลือดขึ้นมาครับ <laughs> เห็นปะคือซอมบี้เนี้ยคือมันสามารถเพิ่มเลือดตัวเอ่อตัวเองได้นะเนี่ยซอมบี้หัวเชื้อเนี่ยแต่ว่ามันต้องห้ามโดน damage มันต้องยืนเฉยๆเดี๋ยวเราจะ ยิงตัวที่มันเนี่ยนี่มันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเอาเพื่อนอย่าประมาท ดันมันลงไป เพื่อนไม่ดันน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมดันมันก่อนไอ้ตัวนี้เป็นตัวแทงครับยิงแล้วมันจะไม่ knockback นี่ไงผมเป็นผีอะ หายตัวก่อนตัวนี้จะมีอ่า skill ในการหายตัวในตัวแมวครับเราก็หายตัวไปด้านหลังงี้อ่าอย่างงี้แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มาฮอปมานี่โดนครับอีกคนนึงซ่อนอยู่ไหนฮะเดี๋ยวเราหาหาอีกคนนึงกันอันนี้เนียนครับอุ้ยดีเสียงปืนแล้ว ความแตกเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ทางไหนนี่เดินถอยหลังเดินถอยหลังงี้เดี๋ยวเรารับ รับทางด้านหลังกันเลยเนี่ยครับเฮ้ยมีคนไปถอยหลัง โอเคนี่ครับคนมันรอดยากครับเราต้องเราเลยต้องมาเล่นแบบสายซอมบี้แทน คนมันต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ รวมฝูงครับ แต่ซอมบี้มาทีไรก็วงแตกทุกที ต้องมีสักคนนะแถวเนี้ยแถวเนี้ย นี่ซ้ายดันไว้ อันนี้ผมพยายามเก็บ damage นะไอที่ไล่ยิงอะ โอ้ยแล้วโอ้โหแล้วตัวใส่เสื้อขาวคือเนียนมากครับ มันเอาผมแน่เลยเนี่ยวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ย เราอยู่กับคนที่เป็นฮีโร่ยัดเลยเพื่อน นั่นแหละเอาเอาให้มันติดกำแพง ยิงมัน จะตายแล้วเออลุมลุมลุม เรียบร้อย เห็นไหมครับหลอดเขียวขึ้นแล้ว damage เราขึ้นมาเป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อยากได้ damage เพิ่มขึ้นสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง kill ถึงสิบตัวเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> อุ้ยมัวแต่โม้ เดี๋ยวแปลงร่างก่อน เฮ้ยเอาเอาเอาทำเนียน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  ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนนะผมหาก่อนว่าอยู่ไหน นี่นี่เห็นปะซอมบี้ฮีโร่อะเราเป็นซอมบี้นะ แต่ว่า human hero พูดผิด เราก็จะเห็นใน map เห็นไหมมันจะเนื้อหอมนะครับ นี่เลย ข้อดีคือได้ปืนแรงแล้วก็กระสุนเยอะข้อเสียคือเนื้อหอม map นี้เขาแคมป์ตรงไหนดีสุดวะ อันนี้ไม่รู้ map เลยนะ คุณว่าอย่างผมนะ ผมว่ามันอะ ปืนดักรอเลย เฮ้ยโอ้โหด้วยแถวนี้ไม่มีเว้ย นี่นี่นี่ ผมว่าตรงเนี้ยจุดที่สูงที่สุดน่ะน่าจะดีที่สุดแล้วครับ แต่อาจจะต้องระวังตัวซอมบี้บันนี่เพราะว่า มันกระโดดได้สองทีไง skill มัน อุ้ยมีตัวมา ลงไป จะลงไม่ลง อย่าจะลงไม่ลงนี่ครับ มาแล้วมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วลงไป <laughs> มันคงบ่นน่ะ กูสร้างคุณมาได้ มาทำกับกูอย่างนี้ โอ้นี่ถึงว่ามันมาเยอะจังครับ ซอมบี้เนื้อ มี human hero มาครับฝั่งเราเนื้อมันหอม ขอกระสุนโอ้โหครับ ไม่แบ่งกันเลย ไอ้ตัวเนี้ยคือมันสามารถอะไรนะ anti การแบบ knockback ก็คือแบบยิงแล้วกระเด้งออกได้นะครับเราต้องระวังไอ้ตัวแทง ตัวพวกนี้ก็ช่างมันนะครับ กระสุนเราจะหมดแล้วไอ้ยมีคนไหลหลายการเฮ้ยผมว่าผมจุกงี้ดีกว่าเดินวนไป วิ่งไป ล่วง อย่ารังแกกูเลยคุณว่ามันจะเดินลงบันไดปกติปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เปลี่ยนแม็กอยู่ โอ้โหแล้วเขาเดินตามผมมาครับ เอายิงตายแล้วเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุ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 ตัวนี้ดุตัวนี้ดุอุ้ยไม่เชื่อครับตัวนี้ไม่เชื่อ เดี๋ยว ดันมาตกโอ้โหครับมีตัวแทงให้เมื่อกี้ไม่เป็นไรเราเป็นตัวนางพยาบาลนะเดี๋ยวไปหาฮิวคนแถวนี้สองคนนี้คิดว่าน่าจะแอบแล้วมันแอบแถวไหนวะ ด่านมันก็ มีแค่เนี้ยนี่เสียงหลุดเสียงปืนหลุดเดี๋ยวผมเช็คให้ดีให้เคลียร์กันอ่าไม่มีนะตรงนี้ แล้วเหลือห้าสิบวิผมไม่น่าคนไม่น่ารอดครับตายแล้วหนึ่งเฮ้ย มันเหลือคนว่ะอ่าในนี้ไม่มีแล้วเพื่อนเราหาแล้ว ตัวนี้ skill ผมก็คือฮิวเพื่อนนะฮิวหมู่อะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยผมว่ามันต้องอยู่ในจุดที่เราคาดไม่ถึงชัวร์ <laughs> จะซ่อนเนียนขนาดนั้นเลยเหรอนี่ มีคนเจอครับมีคนเจอแล้วอยู่นี่เสียงปืนลั่น ผมได้ยินเสียงปืนแบบ นี่ปะวะนี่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  บอกเลยว่าไม่รอดไม่รอดไอ้ เรียบร้อย <laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้ซูมคูได้ เอ็ม วี พี ครับโอ้คนนี้สุดยอดจริงๆอันนี้เล่นเสร็จเขาจะให้สุ่มด่านก็แต่ละด่านมีความยากแตกต่างกันไปแต่ละเราก็แรนดอมดีกว่าครับเราไม่ขี้เกียจเลือกอุ้ยปืนลั่นนะครับเมื่อกี้ไอ้ยเฮ้ยแบบนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะผมรู้ก็ งงแบบแมปอยู่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าแบบมันกว้าง มากๆเลย คุณหรือเปล่า โอเคไม่ใช่เนี่ยซอมบี้น้อยๆนะครับผมแนะนำว่าเราไปเก็บแต้มในการไปยิงมันเนี่ยครับเยอะๆเราก็จะยิงมันเหมือนกัน ส่วนใหญ่เยอะๆเราไปซอมบี้แทนแล้วครับ แล้วนี่ยิงเอ้าเฮ้ยแย่แล้วเพื่อนเดี๋ยวพึ่ง อัดมุมอัดมุม เขาเล่นมุมครับซอมบี้อย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเกมมันเป็นบุคคลที่ถามอาจจะ จูกำแพงอย่างนี้ไง พยายามยิงหัว damage มันจะคูณ ตั้งห้าสิบลูกละห้าสิบเจ็บมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วครับ อุ้ยเล่นทีเผลอครับโอ้โห ไม่ได้ครับ เหลี่ยมนะเนี่ยเราเนี่ยอันนี้ซอมบี้ซอมบี้ต้องหนีคนแล้วครับ <laughs> คือมันคงจะจงใจรอผมไอ้นี่หมดแต่กระสุนอะ ดูตรงอะ แล้วผมก็ยิงไม่พักเลยตอนเนี้ย นี่นี่ดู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  นี่ผมต้องหาที่หลบภัยแล้ว แล้วเพื่อนผมแต่ละคนอยู่ไหนแล้วคือหาต้องหาที่ดับกระสุน โอเคผมเห็น supply แล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บของก่อน อ่าเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะยิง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  อ่าจุกนะยิงก็หนีไป ไปหา supply อันต่อไปครับ เฮ้ยอย่าหนีนะ ตัวนี้มันเพิ่มเลือดมันได้ถ้ามันยืนเฉยๆอ่ะ จะตายแล้วนี่หว่าเนี่ย เออเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละอัดรู้ นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเออไม่ต้องออกตามกูนักใช่ไหมตามกูนักใช่ไหม เราเก็บ supply นี่คือบางทีเราได้ เอ เค คู่ก็มีครับ เอ เค คู่กระสุนมันเยอะแล้วก็แรงด้วยนะฮะเหมือนกับถือที่ผมถือสองกระบอกเลย แล้วซอมบี้เอากลายพันธุ์ครับจังหวะนี้ ถามว่าเราต้องกลัวไหม กลัวก็ดีกลัวก็ดีครับแม่งเยอะละ อุ้ยมีตัวหายตัวอยู่ไหนวะ โอเคปึ๊บกูกระโดดก่อนเอออย่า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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตอมผมยิ่งกว่าแมงวันอีกโอ้โห เยอะมากเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นผีดีกว่า มาแล้วจ้าหายตัว โป๊ะโป๊ะนะเราต้องใช้ ล่องหนให้เป็นประโยชน์ แล้วตอนนี้เหลือสองตัวคิดว่าน่าจะแอบแล้วแล้วแมปอย่างกว้างโอเคเสียงปืนลั่นออกมาแล้วครับมันอยู่ในห้องนี้ เราก็จะเดิน อ้อมมา แล้วทำไมเพื่อนเราเจอแค่คนเดียวมีคนอ้อมยังหรือยังหรือยัง แล้วคือปล่อยผมตีฟรีนะ โอ้ไม่รู้เลยว่าจะไปแอบตรงไหนครับเพราะว่ามันแดบมันกว้างซะเหลือเกิน มันกว้างแบบ เป็นแบบเลนวายอ่ะงงเลยโอเคตรงนี้คนเยอะนะครับน่าจะอยู่กันแบบอบอุ่นนะครับพวกเราคือมากันแบบครอบครัว ครอบครัวไหม แถวๆนี้แหละนี่ไง มากันแบบครอบครัวซอมบี้น้อยๆเนี่ยของโปรดผมเลยครับ จะไปไหน จะไปไหนนะ เนี่ยวิ่งหนีครับเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้หนีคนเฮ้ย มานี่มาเล่นก่อน เฮ้ย อุ้ยแล้วคนติดเชื้อเยอะเอาชิบหายแล้วโอ้โหทีนี้มา มากันเยอะแล้ว เดี๋ยวหาของก่อน แล้วสะพายได้ปืนเด้งมาครับปืนนี้ ปืนนี้คือเด้งแรงมากโอ้ให้มันให้มันเด้งไปก่อน ปิ้ว ปิ้ว วิวิ วิแย่แล้วโอ้โห มันวิ่งเร็วอ่ะไหนมันเด้งแรงมันมันเด้งไม่ขึ้นไปวะ โอเคเดี๋ยวเราใช้เวลาหายตัว โอ้ไม่ทันโดนตัดหน้าไปนิดเดียวเองเหลือกี่คนวะตอนนี้เหลือสามเอาอีกแล้วเหลือน้อยอุ้ยนี่สามคนพอดีเลยมั้งเนี่ยอันนี้สองโอเคมีคนนึงเล่นนอกฝูงนะฮะแล้วก็ปีนอย่างนี้ เฮ้ยผมว่าตรงนี้ดีเลย เฮ้ยมามา มามารวมพลังเพื่อนรวมพลังแปะๆเร็ว ปีนขึ้นมาสิ เออ โอเคนะเดี๋ยวผมจะรอเข้าที่ตอนให้เพื่อนเข้าไปแทงอย่างนี้ปุ๊บหายตัว ไม่เห็นหายตัว ฮึบเรียบร้อย โอ้โห แล้วมันกระดับใส่ผมคนเดียว แล้วกูต้องขึ้นใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่หลบซ้าย ผมพยายามไม่กระโดดนะเพราะว่าถ้ากระโดดแล้วเวลามันโดนอะไรอะไรวะ โดนยิงแล้วมันกระเด้งไกล ฮึบอืม เฮ้ยผมตายได้เลยเนี่ยผมตายได้เลยเนี่ยผมยืนนิ่งๆก่อนเพิ่มเลือดปะ เลือดไม่เด้งว่ะผมไม่ใช่ ซอมบี้ต้นกำเนิดนะครับ แล้วเลือดตูเหลือสามสิบเอาไงกับมันดีวะเนี่ยเราเป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเนียนได้อยู่นะเมื่อกี้โอ้เขาเห็นก่อนโอ้ยมีคนเรียบร้อยแล้วครับสองตัว เหลืออีกคนนึงไม่รู้ว่าแอบตรงไหนอ่าได้ยินเสียงปืนแล้วครับมาเรียกมาเรียกกันแล้วมาเรียกเราไปแล้วโหแล้วอันดับหนึ่งคือได้ตั้งหกสิบเก้าแต้มเราได้สี่สิบเก้าครับไม่ได้เราต้องตามเขาให้ทันถ้าตานี้ผมได้ซอมบี้ผมจะกูจะไล่กัดไม่ให้หมดเลยหลบครับหลบหลบตรงนี้ครับเราเห็น position ที่ดีนะครับว่ามัน work แล้วคนก็จะมาตามกันเยอะจังหวะนี้ อุ้ยแล้วผมร่วง บันไลครับบอกว่าไม่เห็นนะโอเคจุกได้อยู่ แล้วมันกระโดดยังไงอ่ะโดดอย่างงี้ปะโอเคสวยโอ้โห เพื่อน ตอนนี้เล่นแบบ safe ๆไหมหรือยังไง เราดูเพื่อน มันจะดันผมทำไมเอ้ยไอ้ห่าเอ้ย ได้ดิชื่ออะไรวะเนี่ยรายงาน มันดันกูดันกูดันกูดันดันดันกูดันวะกูดันอ๋อเดียวเอาดิเอาดิ <laughs> มันมาแล้วแต่ว่าคีดก่อนปาระเบิด อัดมุมเลยเพื่อน อัดมุมอัดมุมอัดมุมสวยแตกไหนอัดมุมอัดมุม เดี๋ยวใครใครกระโดดใครกระโดด ใครกระโดด เราต้องยิงตัวกระโดดครับใครกระโดดเอาลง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 เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มันไม่ลงวะ เอาลงลงอุ้ย ใครกระโดดนี่นี่กระโดดเอา เฮ้ยมันยิงไม่ไปเลยวะมึงก็ช่วยกูยิงหน่อยดิ เฮ้ย เอาใครล่วงไป อุ้ยคุณเดี๋ยววูวามครับเราตัวกระโดดกระโดดกระโดดยักษ์ นี่ไอ้พวกกระโดด เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเรามากระโดดก่อนเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ มึงก็อย่าให้มึงก็ทำให้มันตกก่อนสิโอ้โห เนี่ยยิงอย่างผมเนี่ยเออเนี่ย มันล่วงเฮ้ยอุ้ยปิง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  นั่นแหละล่วงงั้นแหละเดี๋ยวรอรอจังหวะอ่าโอเคกระโดดรอกระโดดกระโดดกระโดดเออล่วงเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นั่นแหละถูกต้องครับอย่างนี้ กระโดด กระโดดสิ อ่าอยู่นิ่งๆเห็นไหมครับเมื่อกี้มันเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยครับมันเป็นซอมบี้ต้นกำเนิดโอ้โหแล้วแล้วดูมันดูเอาซอมบี้แท้งมาเลยครับสี่ห้าตัว สวยสวย บังกัน <laughs> ซอมบี้เพื่อกระโดดบังกันเอง เออ ไอตัวนี้คือมันแข็งเกินไปครับ คือมันจะไม่ค่อยกระเด็นนะที่ถ้าเรายิงไป โอเคมันกระสุนผมหมดแล้วด้วยตอนนี้เหลือแค่ก๊อกนะฮะ แล้วก็หรือว่าเราเอามีดไปแทงมันดีป่ะวะ แล้วเกาะมันยังเยอะต้องช่วยกันยิงแล้วเพื่อน เพื่อนยังปึ๊บปั๊บ อุ้ยแทงมันก่อนนะ เอาดิเอาดิ โอ้โหเฮ้ยได้อยู่นะเกมนี้ผมว่าผมลองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นไหมเอ่อลองกดตัว B เป็นแบ็คกระเป๋าโอเคตอนนี้เล่น เอ็ม สี่ เดือน่าจะลั่นลั่นดีกว่า <laughs> ไปที่เดิมครับเกมนี้แคมป์แคมป์ is king ผมยิงผมเตรียมยิงไอ้นี่ดันออกเลย <laughs> แล้วเราเป็นต้นกำเนิดสองคน ได้ต้นกำเนิดหายตัวปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอ้าวผมแทงให้แล้วเอาไม่ตามกันมาแล้วเอาเฮ้ยเพื่อนเหมือนผมได้ยินเสียงปืนแถวนี้นี่ไงซอมบี้ฮีโร่ เนื้อหอมหอมเนื้อหอมหอม โอ้สวยเราได้คนเนื้อหอมไปแล้วเฮ้ยที่จริงเราควรเก็บคนเนื้อหอมไว้คนสุดท้ายนะ <laughs> จะได้หายง่ายไม่ใช่หรอกมันขึ้นได้แบบ ปุ๊บปุ๊บอ้าวกระโดดทำไมครับเนี่ยอย่างนี้ก็เสร็จผมดิ <laughs> กินนิ่มนะอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านหลังเอาตายแล้วก่อนโอเคเหลือสามคนแล้วเสียงปืนดังจากฝั่งนู้นนี่อุ้ยมีคนผ่านหน้าเราไปครับ มันเข้าซอยไหนวะ นี่มันไม่เห็นเราไม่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 เห็นเรา เรายังหายตัวหายตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียว มันเห็นเราปะวะ เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียวเพื่อนกูต้องได้กูต้องได้ กูต้องกูต้องได้แต้มโคตรหิวคิวครับทุกวันนี้ ต้องไปเดินไม่ตามทันมันไม่ทันสักทีวะ จะตึกตูดมันเลยเนี่ยเฮ้ย มันไปไหนวะ นู่นโอ้โหครับติดคนอื่นเลยทำไมทีกับเราเราเดินช้าไอ้เดินเร็วเหลือเกินมันเหลืออีกตัวหนึ่ง นี่เสียงมาแล้วหรือว่ามีคนไปบังให้ไม่น่าได้นะเกมนี้ไม่เหมือน X Shot ล่วงแล้วตายอยู่ตรงท่อ ราวที่ห้าแล้วโอเค เอ็ม สี่ เรายังไม่ได้ใช้เลยครับเมื่อกี้ที่เปลี่ยนมาเพราะอะไรเราดันเป็นผีดิเกมเมื่อกี้เราควรที่จะได้ win ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม คุณไว้ใจผมไหมล่ะแต่ว่าผมไม่ไว้ใจคุณเลยนะ อุ้ยหลังมึงเพื่อนโอ้โห มาเนียนๆมาเนียนๆใครวะเมื่อกี้ ลุมมันลุมมัน ตอนนี้เราต้องบู๊หน่อย ซอมบี้น้อยๆนะครับเก็บแต้ม เฮ้ยยิงดิเฮ้ยหลังอะหันหันไปเพื่อน อุ้ย อุ้ยมันมันมาเยอะนะเนี่ยอุ้ยแย่แล้วครับ อุ้ยแย่แล้วแย่ของจริงครับอันนี้ เฮ้ยอย่าตามมานะอย่างนั้นโหมีคนเกรียนครับ อ่าอ่าอ่าอุ้ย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 แย่จริงครับอันนี้แย่จริงครับเราเราเดินตามผีเอา เดี๋ยวก็โดนตามผีก่อน เฮ้ยถึงไว้เฮ้ยเฮ้ยถึงว่ะ เอออยากรอดอยากรอดอยากได้อยู่ เหตุการณ์เฉียดตายจัดจัด เฮ้ยเพื่อนยิงดิเฮ้ย ตัวไอ เอ็ม สี่ ที่ผมถือเนี่ยคือมันยิงถี่กว่านะแต่ว่า ไอการที่มันจะดันดันเดี๋ยวถอยหลังมันน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า เอ เค เดี๋ยวเราอุ้ยเราลืมยิงลืมดูกระสุนเลย ไม่เป็นไร เอาปืนก๊อกก็ได้ ใส่ใส่ไปก่อนใส่ยิงเอ้ยเพื่อนโดนฟันเรายิงมันดิเออ เรามีแทงวะ ลืมใส่ skin มาครับเซตนี้ไม่ได้จัด ยิง ยิงหัวมันยิงหัวมัน ไอตัวบันนี่นี่อันตรายนะครับ ต้องระวังเพราะว่ามันสามารถกระโดดได้สองครั้งนะผมจะลงไปเอา supply ดีไหมไม่เอาแล้วเพื่อนช่วยหน่อยกระสุนหมดแล้วเอาไงเราเอา supply เราแบบเดินหนีปะ ยิงมาดิยิงมาเลยเพื่อนเอามือกระสุนหมดเหรอ โอ้โห โอ้ยเราได้ rocket มา มัน มันบอกว่า knockback ไม่ใช่เหรอวะ knockback ภาษาอะไรวะมันไม่ถอยให้กูเลย อุ้ยอุ้ยสวยครับได้ปืนไฟ ช่วยได้มั้งเนี่ยปืนไฟเนี่ย ไม่เห็นแรงเลยวะมันไม่แรงเลยอ่ะปืนไฟอ่ะ <laughs> โดนทีละยี่สิบสองเอาเอาคือมันไม่แรงเลยโอ้แล้วเราที่สองนะครับห่างกับที่หนึ่งหนึ่งแต้ม <laughs> ห่างหนึ่งแต้มมันได้ร้อยเก้ากูได้ร้อยแปดอะไรวะด่านไหนดีด่านนี้ดีกว่าด่านนี้มันนะครับโอ้ด่านนี้ต้องจุดนี้เลยเดี๋ยวหาก่อนผมพอชำนาญอยู่เพราะว่าเล่นมาสักระยะเลยนะครับแบบนี้มันสนุกครับมันทางไหนวะ <laughs> กูหลงทางเดี๋ยวนะ ผมหาทางก่อนจบเลย เมื่อกี้ที่บอกว่าเล่นเล่นมาเยอะฮะ <laughs> โอเคมันต้องมาทางนี้ครับแล้วก็เดินอ้อมมาเพื่อที่เราจะได้ไปจุดแคมป์ที่ดีที่สุดในเกมนี้นะคือตรงนี้นั่นเองโอเคแล้วเรายังได้ supply ด้วย supply นี่คือได้อะไรบ้างแย่นะครับเราได้กระสุนซ้ำนะฮะซึ่งเรายังไม่ได้ใช้เลยเอ๊ะผมจำไม่ได้มันขึ้นยังไงวะ กดอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้อ่าอย่างนี้ เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะเพื่อนผมลืมจริงว่ะอันนี้ ปึ๊บอ่ะโอเค จากนั้นครับใครกระโดดมาใช่ไหมเราก็จะยิงปึ๊บ มันก็จะต้องเดินอ้อมจากตรงนั้น อ้อมขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมมันจะโคตรเสียเวลาเลยโอเคเราจะเก็บกระสุนไว้นะครับรอเพื่อนเราเป็น ซอมบอยกันให้หมดเลยแล้วเอาพกยิงเล่นๆดูไม่ครับ โอเค เดี๋ยวลองปรับโหมดเป็น first person ชิบหายแล้ว วิ่งแล้วกู แย่แล้วไอ้ตัดเอ้ย มันเอาหมดแล้วเขาไม่เห็น <laughs> อะไรวะ ทำไมซอมบี้มันรั่วอย่างวะคุณได้ใส่ memory card เข้าไปหรือเปล่าเนี่ยต้องยิงให้มันออกมาครับโอเคเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะอย่างนี้ อย่างนี้นะเห็นปะ มันจะเยอะครับแล้วมันจะยิงมันจะขึ้นยาก เดี๋ยวเพิ่งมานะ <laughs> อ่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยผมยังไม่ยิงจนกว่ามันจะขยับตัวครับเพราะว่ากระสุนเรามีค่าเหลือเกิน ดังเพชรเอาเป็นว่ามึงมึงขยับก็ ก็ล่วงนะจริงๆตรงนู้นเขา เขาจะเสียหมดแล้วครับตอนนี้คนเหลือสามคนพอดีเลยครับหนึ่งสอง <laughs> เราอีกหนึ่งโอเคเฮ้ยหวังว่าเราจะเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกันนะอ่าโอเคเป้าหมายทีนี้ก็มาล้อมตูแล้วทีนี้เอาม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 าโอเคเขาจะหาทางกำลังกำลังงงหาทางขึ้นครับอีกตั้งสามสิบวิโอ้โหดีครับมันอ้อมไกลเห็นไหมปื๊ดยาว เอฟ เค นะโอเคปื๊ดยาวแล้วอ้อมมาพอจะดึงผมออกหมดเวลาเอาแล้วเขาออกโอ้สบายใจแล้วเกมนี้ win ครับ easy win เลยดูดิสิบ เก้าแปดเจ็ดอ่ะไม่มาแล้วผมรอมันกระโดดปุ๊บยิงอ่ะนะ ปุ๊บกระโดดเมื่อไหร่นะเอ้าเฮ้ยผมลืมเอาเออเนี่ยครับระวังตัวบันนี่เลยเพราะว่ามันกระโดดได้สองทีมันโดดจะโอ้มันเหลี่ยมว่ะอันนี้พลาดเลยประมาทแย่แล้วเกือบชนะแล้วซอมบี้มันโกงครับโอเคเราจะมาจุดเดิมคนเริ่มมาแล้ว คุณหรือเปล่า ไม่ใช่ครับตัวเขาเขาน่าจะชื่อไว้นะขาวทั้งตัวแล้วกระสุนเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เลยนะ เพื่อนลงมา ลงว่าเขาลงลงเนี่ยลงไปด้วยเป็นเพื่อนกันวิเมื่อกี้กำลังโชว์เทพเลยแหมกระโดดสองทีมาจากตรงนี้อุ้ยมาแล้วครับเดี๋ยวเราต้องซ้อมแผนก่อนนะครับโอเคเอาแบบกูเมมเมมเลยนะกูเมมเมมเลยนะระวังหลังด้วยเพื่อน มันแตะมันแตะศัตรูเมื่อไหร่นี่คือยิงนะครับมันจะล่วงพอดีเราจะต้องไม่ประมาทกับบันนี่ครับสาว bunny girl เราเมื่อกี้มาข้างหลังครับเสียวตูดเลยมาแล้วครับแขกเรา แขกตีหรือเปล่า ปึ๊บอ่าอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ลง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 เฮ้ยไม่ลงวะชิบหายแล้ว มันแข็งจังวะเพื่อนปึ๊บปั๊บ เพื่อน ฝากด้วย นี่แหละนี่แหละ เออแล้วเราก็ขึ้นมา อืม <laughs> โดนยิงตายเลย เอ้า bunny girl มึงเอากูอีกแล้วเหรอได้ดิวะ สาว bunny girl ผมโดนเล่นอีกแล้วโอ้โหครับจริงด้วยครับตัวบันนี่มันโกงจริงโอเคตอนนี้เหลือผู้เล่นเหลือหนึ่งคนแล้วครับหายตัวเพื่อนไม่เห็นหายตัวอย่างนี้เห็นปะ เรียบร้อยโอเคเราเอา เอ เค เรามาใช้ด้วยครับตอนนี้ผมจะเน้นไล่ยิงไล่ยิงไอ้ซอมบี้แล้วไอ้เออใช่ใช่ โอ้โหนี่มัน ฟ้านี่มันสั่งมาให้เรายิงนะครับโอ้โหนี่เรา take damage คนเดียวเลยนะครับเฮ้ยช่วยยิงหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเน็ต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  ping ครับแล้วดูมันเดินดิ มันฉลาดครับมันนั่งแต่เรานะเนี่ยมันย่อครับ อุ้ยตายได้เลยนะครับเนี่ยแล้วเขา ใช้ step กับเราโดยการใช้นั่งนะครับ เขาทำทำไมครับเนี่ยเขาตายได้เลยนะเนี่ย อุ้ยลัดโอ้ โอ้โหไอเวรเอ้ย ด้านโดนแดกสมควรนะครับ คนอย่างนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม ทำกับกูได้ลงคอนะไอเวร เอออุ้ย ไปดิเพื่อน แย่แล้วครับกระโดดก่อนหนึ่งสองสาม อืมอืม เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไม่ใช่หรอกกูจะเอา supply ปุ๊บ อ๋อเรากระโดดเหรอ อืม อ้าวอย่างนี้อ้าวเข้ามือแล้วครับเมื่อกี้เราได้กระสุน บอกเลยว่าไม่มีปานีแน่นอนครับจังหวะนี้อย่าหนีนะ อย่าหนีนะอย่าหนีนะเอาตายนะ เฮ้ยไม่ตายวะเย้ย เออมาดิเอาเอาตายแล้ว อุ้ยโหแม่งใส่กูยับเลยได้เหลือใครคนอุ้ยนี่ไงไม่เนียนจ้ะไม่เนียนจ้า ไม่เนียนจ้า ผม walk ทั่วครับผมเดินทั่ว map เดี๋ยวหาซอมบี้ดีกว่าเมื่อกี้แม่งยิงโคตรมันเลยถ้าใครอยากจะบวกกับซอมบี้แนะนำ เอ เค นะครับยิงโหดโหดแรงและดีดไกลด้วยแนะนำ เอ เค ใส่ skin นะจะได้มีกระสุนด้วยอันธรรมดากระสุนน้อยอ่าช่วย <laughs> ผมไม่ติดหัวมัน เราไปหาซอมบี้ไล่ล่าดีกว่าครับเราเป็นซอมบี้ hunter ตอนนี้ได้ยินเสียงแถวนี้แล้วเว้ยมันอยากจะถามซอมบี้ว่าสบายดีหรือเปล่านะครับ นี่ ลุมลุมโอ้โหตัวนี้ครับมันจะเห็นไหมว่ามันจะไม่ค่อยดีดออกนะครับเพราะว่าตัวเกาะมันจะป้องกันการ knockback ก็คือดีดออกมันพูดอะไรวะช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่ามันมันมันไม่กระเด็นแล้วกัน กระเด็นน้อยต้องลุมอ่ะตัวเนี้ย โอเค headshot นะครับ ขอได้ปะ supply ไม่ขอก็จะเอาอะกระสุนจะหมดแล้วโอเคเราไปหาตัวตัวต่อไปครับเรียกซูมเรียกผมว่า zombie slayer นี่เดินเก็บสะเพอสะเพอสะเพย อุ้ยเราได้ เอ เค คู่ครับโอ้โหโคตรคุ้ม ผมฆ่าเองตัวเนี้ย นี่ครับเราเดินเก็บ supply โชคดีมากเลยได้ เอ เค คู่กระสุนเยอะด้วย เราไม่ต้องชักไม่ต้องเปลี่ยนซอง เราไปเก็บ supply ต่อดีไหมครับเผื่อได้ของดีกว่าเดิมเอาจริงๆอยากได้กระสุนแต่ว่าน่าจะเป็นกระสุนของปืนหลักนะ เราไปหาเพิ่มอุ้ยแล้วเขาจะเล่นซอยผม นี่เลยครับเข้าซอยแล้วจังหวะนี้เฮ้ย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 อย่าดันมาดิเพื่อนเพื่อนจะดันมา เพื่อนจะดันมาทำไม โอ้ย มันบอแมนเด้อดันมาหาอ้ายนี่มันได้ปืนไฟครับโอ้โหเสียดายมันเอา เอ เค เราออกไปเลยครับ เอ เค เราก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเก็บเลยเรายิงไปสามตัวตอนนี้ damage ไปร้อยสามสิบแล้วเห็นปะ damage มันเพิ่มเราต้องหาล่าซอมบี้ครับนี่เผาเลย อุ้ยครับซอมบี้ย่างสุก แล้วซอมบี้เดินไม่ได้เหรอโดนผมย่างไม่รู้ไม่รู้ครับ no info โอเคเราจะจุกไปอย่างนี้อ้าวจุกวนครับเขาเรียกจุกวน อ่าโอเคเราจะย่างต่อไปครับตอนนี้ได้กลิ่นไหม้เกรียมแล้ว พร้อมรับประทานอุ้ยมาไงครับเนี่ยโอ้โหนี่ประมาทกับชีวิตนะครับ เราหายตัวจุกปุ๊บดัก ตีดักเรียบร้อยร่วง ร่วงเคสไว้ โอ้โหถ้าผมเป็นแล้วผมบอกผมโหดมากจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะเป็นผีแล้วครับมันมันโหดมาก มันโหดจริงๆนะเพื่อน เทคนิคเทคนิคเลยครับพยายามเดินชิดมุมครับเราจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ มันจะสามารถแทรกแซงอย่างนี้ได้ไงนี่ไง เป็นหน่วยกาว <laughs> หน่วยของซึม หน่วยข่าวกองโอ้ เบื่อตัวเองครับ โอเคเรามาถึงจุดยุทธศาสตร์ของเราแล้วที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม โอเคดูปีกครับเรนโบว์ เขาได้เป็นซอมบี้ฮีโร่อีกแล้วเหรอสองสมัยแล้วมั้งเนี่ยมาครับเราเป็น zombie slayer ครับ มาแล้วสวัสดีครับผม ตัดมุมครับมุมหามุมหามุมอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาจะเหลี่ยมกับผมครับไม่ได้ครับใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมอ่าใช้เหลี่ยมมันอย่าไปอย่าไปเล่นเหลี่ยมตามเขาครับโหอย่างเงี้ยครับตรงนี้ฆาตกรรมหมู่นะโดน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  โหเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยแย่แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วถ้าซอมบี้มาอยู่ข้างหลังนะครับเรามีโอกาสตายสูงมากนะครับอย่าหันหลังศัตรูผายแล้วกูศัตรูอยู่ตรงหน้าแล้วห้องนี้ปุ๊บปั๊บ ไม่ต้องตามมาครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเอ้ยมาขอลายเซ็นไม่เอา กูมาเยอะอย่างนี้ปากกาหมดด้ามมาบอกบอกเลย ทุกคนมาขอลายเซ็นบานเลย กูจะแจกยังไงให้หมดเนี่ย แล้วขอลายเซ็นมีมีกระดาษมาหรือเปล่าไม่มีดีกว่า เอาลูกปืนไปก่อนแล้วกัน อุ้ยแกนเน็ตกระโดดตึ้ม อ้าโดนหลอก <laughs> จูคิง สับร้อยหกสิบจุกนะครับผมจะสับร้อยหกสิบจุกแล้ว ไม่น่าได้ว่ะ เพราะว่าไอ้นี่จะหมดเลยครับ เอาไงดีวะโอ้โหไม่ทันแล้วไม่เป็นไร เป็นผีก็ไม่แย่ครับเดี๋ยวผมรอรับจบเลยดีกว่า เสียงเสียงเริ่มใกล้มาแล้ว อ่าเดินมาเดินมา โอเค โอ้ทำไม เอ เค มันลั่นจังวะ มึงถี่เกินป่ะ เอ เค มึงถี่เกินป่ะเออดีครับโอ้โหคนเข้าไปตามเยอะโอ้โหแล้วเขาได้ร้อยเจ็ดสิบคะแนนผมได้ร้อยสี่สิบหกห่างกันเยอะอยู่นะผมน่าจะมาที่หลังหรือเปล่าช่วงแรกผมไม่ได้ค่อยออกไปยิงอะไรเพราะว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์จากผมไม่มากก็น้อยนะครับหรืออาจจะไม่ได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนเฮ้ยแล้วใครเข้ามา ว้า ออกไปผมจะเข้าห้องน้ำไอหมู โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับเฮ้ยพูดไงดีวะพูดไงดีจบคลิปแล้ว โอเคก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสนุกกับนี้ ว้าย ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ดีวะกูพูดปิดท้ายไม่ได้มันรู้พูดยังไงดีวะจบแล้วก็ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสนุก <laughs> ลิ้นกูเป็นอะไรวะ ก็หวังว่าทุกคน <laughs> เฮ้ย